เหมือนมันวิ่งมันวิ่งเล่นอะเข้ามาวิ่งเล่นแค่นั้นแหละ โอ้โหโอเค สวย เปลี่ยนเป็น เจ เจ ดิ เจ เจ แบบนี้ดิสวยโอ้โหหวานเจี๊ยบแน่นอนหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบโอ้โหงามงามอุ้ยสวยดี
ให้แค่เธอไม่สนไม่เป็นไรอยากบอกก็ไปรวยเท่าไรแค่เอลพี่เป็นไป พวกแกเถอะเพชรนี่เป็นจีเขียนว่าบารมีช้าตุรกี
โอเคครับผมวันนี้มาอยู่กับป๋าหมีพลังใบนะครับผมในค่าย พี จี นะครับผมกับเกมวิถีแห่งกิเลนนะครับผมหรือหรือว่ากิเลนนั่นเองนะครับผมอ่ะ โหลิ้นพันกัน วิถีแห่งกิเลนนะหรือว่ากิเลน พี ทรี นั่นเองนะครับผม พี ทรี ไม่พื้นนะครับผมวันนี้ไม่พื้นมันดูรายการจ่ายคร่าวๆของมันนะครับผมวันนี้เอาทุนมาที่ หกพัน บาทนะครับผม รายการจ่ายคร่าวๆนะครับผมฟีเจอร์สี่ฟีเจอร์เข้าฟรีสปรินนะครับผมอ่ะ ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับผมทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมอายุไม่เกินสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำนะครับมา ลุยกันเลยไม่พูดมากนะวันนี้ ดวงจะมีหรือไม่มี ก็ต้องมาวัดกันที่เนี่ยกิเลนนี่แหละมา ดวงจะดีหรือเปล่ายังไม่รู้เลย มีโอกาสล่วงสูงผมว่า อืมโอเคมาโอ้ไม่มามาตัวอื่นแทนสวยเอออย่างนี้ดิ เรื่อยๆหรือเปล่า เริ่มแบบที่ร้อนเลยนะ โอ้มีโอกาสเข้าฟรีสปินนะเนี่ย โอ้โหเข้าฟรีสปินเร็วจัดมาดิ เท่าไหร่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 สวยโอ้โหมีคูณสองด้วยคูณสองแบบนี้บันเทิงแน่นอนแต่มัน ไม่เยอะอะเจ็ดฟรีฟรีสปินอะไม่เป็นไร ขอแค่มันมาอะ สวย เคแถวสามมา โหสิบมาแทนสิบแถวสองไม่มี ขอแค่มันจ่ายอ่ะเพราะยังไงคูณมันก็หนักอยู่แล้วถ้ามันจ่ายสวย โหรายการจ่ายมันยากอยู่นะต้องมาต้องลุ้นทั้งสองตัวเห็นปะ แบบนี้มันยากจริง พูดจริงนี่แทบจะไม่มีโอกาสลุ้นเลยอ่ะ โอ้โหมีวายมาแต่ไม่มีตัวเชื่อม โอ้โหนี่ก็ตัวเดียว A แถวแรกมาฮะ A ไม่มาหรอกโหช่องเดียวยังไม่มาหรอก ขนาดหลายช่องมันยังไม่มาเลยพูดจริง เข้าฟรีสปินรอบแรกก็เป็นอย่างนี้แล้วหรอโอ้โห เคแถวสามมาดิแน่จริงอ่ะโอ้โหไม่แน่จริงหนา โอ้รอบนี้ถือว่าโอเคโอเคอยู่เข้าเร็ว เท่าไหร่ครับผมเจ็ดร้อยแปดสิบนะ สวย ลุยกันต่อเลย มาอีกหรือเปล่า โอ้โหเงียบจัดสวยโอ้โหเจเต็มแผงสวยโอ้โหมีวายมาด้วย มีวายมาด้วย งามจัดงามจัดช็อตนี้โห แตกดีกว่าในฟรีสปินอีก สองพันเจ็ดสวย สวยสิบมา โอ้สิบมุ้ย จี คิว มาสิบ จ่ายต่อแน่นอน J แถวแรกได้ไหม J แถวแรกได้ไหมโอ้ผักกาดจ่ายต่อแน่นอนแบบนี้สวย มีอีกเปล่า ไม่เป็นไรโหมานัวเนียจัดโคตรนัวเนีย สิบโอ้โหคิดว่าสิบจะมา สิบไม่มานะถ้าสิบเข้าก็น่ามีโอกาสที่จะบึ้มบั้มอยู่นะ สวย สวยมาต่อมาต่อต่อหรือเปล่าไม่ต่อ อืมมีโอกาสเข้า free spin มีโอกาสเข้า free spin ขาดตัวเดียวขาดตัวเดียวสวยโอ้โหวายเต็มเลย โอ้โห วายบักเฉยเลยโอ้โหเสียดายจัด free spin ก็ไม่เข้าโอ้โห จบเลยอย่างนี้จบเลย โอ้โห วายนานๆจะมาที อืมเงียบแล้วเนี่ยโอ้โห ขอจบ สวยอืมต้องอย่างนี้ดิโอ้มีวายมานี่วายไม่บักต้องแบบนี้ มันต้องจังซี่โอ้โห โอ้มีโอกาสเข้า free spin นะรอบที่เท่าไหร่รอบที่สามนะเอารอบที่สองเฮ้ยมันเข้าอยู่สวย ขอตัวคูณมาเยอะๆหน่อยคูณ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 โอ้โหคูณมาตัวเดียว มันไม่มีคูณสองบ้างเลยเหรอแบบภายในตัวหนึ่งอ่ะ อันนี้พูดจริงเลยนะคูณสองไม่มีเลยเหรอผมไม่เคยได้นะ โอ้โหบวกหนึ่ง แต่ไม่มีบวกคูณบ้างอย่างเงี้ย ถ้าบวกตัวคูณก็ยิ่งดีไปใหญ่ดิ ใช่เปล่า อืมเงียบจัด เงียบจัด สวย มาอีกเปล่า โอ้โหเงียบเงียบ เงียบเป็นน้ำเลยโอ้โห มาบังรายจ่ายหมดเลยนะทำมาทำไมไม่รู้ถ้าไม่จ่ายอ่ะดูดิ โอ้โหมาก็มาตอนนี้เฉยเลย เอมาสวย อย่าบังรายจ่ายก็พอแค่นั้นแหละ สวย สิบก็สิบมาแถวสอง สิบไม่มานะผมช็อตนี้เท่าไหร่เท่าไหร่สองพันสองร้อย ยี่สิบบาทนะ กับคูณสิบเอ็ด กับกับรอบสุดท้ายด้วย โหรอบสุดท้ายไม่มาตามนั้นแหละ ตามทรง เข้าฟรีจะเป็นเร็วนะ สวยแตกนอกโชว์ไปทีดิ แตกนอกโชว์ไปทีนึงแตกนอกโชว์ไปทีนึงโอ้โหตัวนี้ต้องมาแล้วปะ ตัวนี้ต้องมาแล้วปะไม่ต้องเข้า free spin ละสวยมันต้องอย่างนี้ดินี่นี่ของจริงแบบนี้ โอ้โหมีวายมาแบบนี้ดิสวยสวยมีวายเพิ่มแบบนี้บันเทิง มาดิมาดิจะเข้า free spin อีกหรือเปล่ามาดิมาดิมาดิเฮ้อไม่เข้า free spin ไม่เป็นไรขอแค่แตกนอกก็พอใจแล้วครับผม สวยเข้า free spin ด้วยโห มาให้ลุ้นช่องสุดท้ายอีกแล้วนะเท่าไหร่ครับผมโหสามพันสองนะสวย มีคูณสองปะคูณสองมาสักรอบดิโอ้โหคูณไม่มีสักอันหนึ่งรอบนี้โหลุ้นยากเลย เพิ่มทีละหนึ่งอะ คูณไม่มีเฉยเลยอะผมว่านี่มีโอกาสได้จ่ายเยอะนะถ้าไม่มีคูณเนี้ย ใช่ปะ เพราะส่วนมากนี่คือตามสไตล์ พี จี เลยนะคูณเยอะจะไม่จ่าย ถ้าไม่เยอะมันก็ต้องมาบ้างแหละ ประมาณนั้นแหละ โอ้ รอบเดียว สวย สิบอ่ะโอ้ไม่มาด้วย มาบางรายการจ่ายมากเลยนะแบบเนี้ย สวย K แถวสองมา J ละ เจ เค สวย A แถวสาม K แถวสอง โอ้มันสลับช่องกันเฉยเลย หรือเราพูดผิดเปล่าไม่ผิดนะ ทำตัวไม่น่ารักครับผมแบบนี้ โอ้โห แต่คูณเจ็ดแล้วนะเห็นไหมโอ้โหเอาจัดจัด สวย A มาอยู่โอ้โหตัวอะไรจะจ่ายมองไม่เห็นรายการจ่ายมันเลยโอ้มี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 เพิ่งมา โอ้สิบแถวสองไม่มา แถวแรกเป็นสิบเต็มเลยนะ โอ้เงียบ อีกสามรอบหมุนนะสวยเคมากลายเป็น Y ให้เราทันที สิบมาสิบสิบ สิบไม่มานะครับผม หืมเราเรียกอะไรไม่มาเลยนะ ไปลุ้นทำไมก็ไม่รู้เหมือนกับ สวยเห็นไหมเราไม่เรียกมันมาอะเราจะอยู่เงียบๆนะไม่เรียกละ เอออย่างนี้แหละเออ ต้องอย่างนี้ดิ คูณสิบสี่อยู่นะเอาอยู่นะ ขึ้นทีละหนึ่งก็คูณสิบสี่นะครับนี่ไง ไม่เรียกร้องโอ้โห นี่ไงไม่เรียกร้องนี่ไง ไม่เรียกร้องโอ้โห นี่ไงไม่เรียกร้องมาดีมาดี ไม่เรียกร้องก็ต้องแบบนี้ดี หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ กระทรีบรูด เท่าไหร่ครับผมช็อตนี้เท่าไหร่ครับผมเท่าไหร่ครับผมหมื่นห้าครับผม เอาจัดโอ้โหเพิ่มอีกรอบหมุนนะเห็นปะอย่างที่ผมบอกอะถ้าคูณไม่เยอะมีโอกาสแน่นอน อันนี้มันเพิ่มไม่เยอะไง มันเลยมีโอกาสผมว่าอย่างนั้นนะ ไม่รู้เหมือนกันนะ อืมเจ็บคอเลยนะวันนี้ เมามันนะมั่วโอ้โหเมามันจริงสวยจับได้สองหมื่นบาทนะครับผมรอบนี้ขอเพิ่มเบ็ดละกันนะครับผม เพื่อความเร็วของปีศาจนะครับผม สวยแตกนอกโชว์ไปเทนึง คิวมา โอ้โหมีโอกาสเข้าฟรีสปินอีกแล้วรอบนี้มา จะเข้าหรือเปล่า โอ้โหคิดว่าจะเข้าเลยไม่มีเข้าเลย มันต้องมาถ้ามันมามันจะมามามาเลยอ่ะ ไม่มาอีกโอ้โห บอกว่ามันลุ้นรอบสุดท้ายอีกนะ เออมันต้องแบบนี้ดิ มาห้าตัวหกตัวก็ว่ากันไป คูณต้องมาแล้วปะคูณต้องมาแล้วปะ คูณมาแล้วคูณมาแล้วโอ้โหทำไมคูณมามันบวกหนึ่งอย่างเดียวอ่ะโอ้โห เหลี่ยมจัด อ้าวมามามาลุ้นกันไม่พูด ไม่พูดไม่คิดละมันลุ้นกันดีกว่า โอ้โหเข้า free spin มา free spin feature มานี่คือ ไม่ดีใจเท่าด้านในนี่นะ เข้ามาแล้วไม่ได้อะไรนั่นคือโอ้โหโคตรเกลือ เดี๋ยวนี้เป็นบ่อยนะพูดจริงนะอันนี้คือความจริงนะ เป็นบ่อยมากนะเข้ามามาปั่นเล่นๆอ่ะอ่ะอย่างนั้นอ่ะ มาหมุนเล่นนั่งดูเฉยๆอ่ะ แล้วสักกระบาทอ่ะ เหมือนมาวิ่งมันวิ่งเล่นอ่ะเข้ามาวิ่งเล่นแค่นั้นอ่ะ โอ้โหโอเค สวย เปลี่ยนเป็น เจ เจ ดิ เจ เจ แบบนี้ดิสวยโอ้โหหวานเจี๊ยบแน่นอนหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบโอ้โหงามงามอุ้ยสวยดีโคตรสวยรอบนี้ เลิกครับผมเลิกแน่นอนแบบนี้เลิกแน่นอน รออะไรครับผม ก็ให้ภาพมันเล่าแล้วกันนะครับผมเท่าไหร่ครับผมหวานเจี๊ยบจัดจัดรอบนี้ มาได้สักทีนะโอ้โห เสียงผมนี่แหบเลยนะ พูดไปกับมันเยอะมากๆเลยนะเท่าไหร่ครับผมโอ้สายเน็ตสวยดิ มาดิ มาดิ โอ้โหโคตรมาโคตรมา มามาต่อไปต่อไปเรื่อยๆหรือเปล่า อืมเลยอีกรอบหมุน รอบสุดท้ายก็ไม่มาครับผมไม่เป็นไรครับผม ขอแค่มือบ้ามรอบเดียวผม มีชิ่งแน่นอนจังหวะนี้ ให้ภาพมันเล่าแล้วกันนะครับผม สำหรับ กิเลนทุน หกพัน ของเรานะครับผม อย่างที่เห็นนะครับผม เอาเป็นว่าผมขอพอเลยละกันนะครับผมใครจะอยู่ก็อยู่นะครับผมแต่ป๋าหมีขอไปก่อนละกันนะครับผมตามสไตล์ป๋าหมีนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ